ตัวละครโซระกับตัวละครยูโน่ที่เป็นตัว limited ตัวไหนดีกว่ากันนั่นเองนะครับโอเคก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาโลกแตกและกันโอเคอันดับแรกเดี๋ยวให้เข้าใจก่อนนะครับว่า2ตัวนี้มันแตกต่างกันตรงไหนซึ่งเดี๋ยวขอคุยถึงยูโน่ก่อนนะเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วตัวละครยูโน่เนี่ยมันจะต้องพึ่งเพื่อนครับอันนี้เอาให้เข้าใจก่อนเช่นตัวละครมิโมซาตัวละครโนเอลคืออะไรก็ตามครับมันเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งเพื่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับอันดับต่อมาเราจะคุยในส่วนของตัวละครโซระ เรียกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ต้องพึ่งเพื่อนเฮ้ยมันต่างกันด้วยพึ่งกับไม่พึ่งมันต่างกันตรงไหนแต่ผมมีวงเล็บว่าทั้ง2ตัวนี้สิ่งที่ต้องมีก็คือตัวละครชาลอตเช่นเดียวกัน โอเคไหมยูโน่ไม่มีก็ได้แต่มีก็ดีชัดเจนนะเพราะส่วนใหญ่คนเล่นยูโน่จะเล่นชาลอตแต่ทีเนี้ยไอโซล่าเนี่ยต้องพึ่งชาลอตอย่างเห็นได้ชัดเลยโอเคนะโอเคนะเขียนถึงจุดนี้ก่อนนะโอเคอันดับต่อมาผมจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไม โซล่ามันถึงไม่ต้องพึ่งเพื่อนเนาะโอเคอันดับแรกเลยพอเปิดเกมมาหลังจากที่เราใช้ skill ที่2มันจะทำให้ผลป้องกันตัวเองหมายความว่าอีกฝ่ายจะไม่สามารถชี้เป้ามาที่เราได้เราจะโดนโจมตีได้แต่ในกรณีที่เป็นโจมตีหมู่เท่านั้นและส่วนใหญ่โจมตีหมู่แรงไหมครับ ไม่แรงนั่นแหละครับมันเลยเรียกว่าเป็นการป้องกันตัวเองได้แต่ยูโน่ไม่ใช่นะครับ และมันแตกต่างกันตรงที่ว่ายูโน่มันจะต้องคงกระพันซึ่งคงกระพันของตัวมันเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นถ้าหาก1ไม่มีโนเอลเสริม2ไม่มีชาลอตช่วย ยังไงก็ช้าหรือ3ไม่มีมิโมซา ยังไงมันก็ต้องพึ่งเพื่อนเพื่อให้ SP อยู่ดีมาเลยต่างกันตรงนี้เอาละทีนี้เดี๋ยวน่าจะมีหลายๆคนก็เอาเดี๋ยวแล้วอย่างนี้ยังไงอ่ะก็โซระดีกว่าสิผมจะบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ปาร์ตี้ครับเพราะในส่วนของยูโน่แรงไม่เท่าโซระนะครับโซระนี่แม่งแรงชิบหายเลยนะเพราะมันเป็นตัวละครเดียวสาย damage ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมีเพิ่ม damage ของตัวเองได้ด้วยเพิ่มความเสียหายครับมันมีเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ยังมีโต้กลับถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นการโจมตีประสานแล้วมันจะให้โต้กลับกับคู่หูของเราด้วยเช่นสมมุติถ้ามันคู่กับโนเอลหลังจากโนเอลโดนตีแม่งก็จะ โต้กลับทันที เป็นประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยแยกกันอย่างเห็นได้ชัดเลยอะที่เหลือมันอยู่ที่ปาร์ตี้ว่าช่วงไหนอะตี้แบบไหนที่มันจะเหมาะกับตัวละครนั้นมากกว่านั่นเองอันนี้คือคำตอบที่ให้ได้เนาะโอเคอันนี้คือเอาให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับซึ่งปาร์ตี้แบบนี้มันก็เล่นได้เนาะที่เหลือเพื่อนๆก็ลองๆไปชั่งใจแล้วเลือกกันเอาเองนะโอเคอันดับแรกให้เข้าใจก่อนว่าถ้าหากเราเล่นอย่างนี้และสมมุติถ้าเปิดก่อน หมายความว่าตัวละครโซระจะเป็น อมตะนั่นเองครับเรียกง่ายๆคือเหมือนยูโน่นั่นแหละแม่งไม่ได้แตกต่างกันเลยแต่ทีเนี้ยไอเนี้ยมันแตกต่างกันตรงไหนก็คือว่าตัวละครวิลเลียมอ่ะ คือโซระมืดนะโซระมืดมันตีแรงกว่ายูโน่ดังนั้นหมายความว่าถ้าหากได้วิลเลียมช่วยโต้กลับ บอกเลยโคตรแรงแม่งตีสวนทีคือมีดับอ่ะดังนั้นหมายความว่ามันช่วยได้เยอะมากๆแล้วก็อันเนี้ยพอเปิดมาให้อมตะใช่ไหมจากนั้นชาลอตก็จะย่น skill หรืออะไรก็ให้มันทำไปแล้วแต่มันอะแล้วแต่มันเลยเพราะว่ามันจะลด damage ที่ได้รับอยู่แล้วและ เป็นอมตะใน turn แรกพอถึง turn ของมันโซละหมายความว่า turn ที่2ปุ๊บมันจะทำให้ตนเองป้องกันตัวเองเลยโดยทันทีโดยที่ไม่มีใครตีมันได้เลยนะครับแม่งฟรี3 turn แล้วนะ ฟรี3 turn นะวงเล็บนะครับและไอตัวละครชาลอต แน่นอนก็คือเพิ่มให้สำหรับตัวโซละมันเลยไม่โดน damage เลยไง เพื่อนๆเข้าใจยัง มันเลยไม่โดนเลยแล้วทีเนี้ยสมมุติว่าถ้าหากเพื่อนๆเล่นตัวนี้ใน turn แรกเราอาจจะให้ในส่วนของชาลอตไอ้นี่ไปก่อนใช้ท่าลดความเสียหายเนาะใน turn ที่2ค่อยใช้ตัวจูเลียสต่ออีกทีนึงก็ได้นะ ใน turn ที่2นะความเสียหายแม่งจะลดอีกใน turn ที่2และ turn ที่3หลังจากนั้นเนี่ยแม่งก็จะมีโต้กลับอีก เคลียร์นะ คือ แล้วประเด็นก็คือว่าไอพอ โนเอลคู่ประสานกับโซระมืดแม่งเสือกให้ผลโต้กลับกับโนเอลอีกไอ้นี่ก็เป็นคงกระพันอีกประเด็นต่อมาก็คือว่าในส่วนของทักษะที่1กับดักระเบิดของตัวโซล่าเนี่ยหลังจากโจมตีแล้วจะให้ buff SP6 เพื่อนๆได้ยินไม่ผิดนะ SP6 นะครับ6อ่ะเพื่อนๆได้ยินนะ6โคตรแรง หมายความว่ามันจะฆ่าต่อเนื่องเลยโดยทันทีแล้วหลังจากที่มันจะท่า ulti เนี่ยแม่งจะตีแรงขึ้นอีก 50% คือแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมันแรงชิบหายอ่ะแอสซ่าก็เอาไม่อยู่นะครับคือผมเลยอยากสรุปกันตรงนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่มันไม่เก่งนะเว้ยเก่งเก่งเก่งชิบหายเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้แบบ พึ่งเพื่อนเท่ากับตัวละครยูโน่สักเท่าไหร่แต่ที่เหลือผมอยากวงเล็บอีกทีว่า พูดอย่างเงี้ยเหมือนผมอวยโซระ แน่นอนครับว่าโซระมันมีป้องกันแต่มันไม่ได้คงกระพันซึ่งมันต่างกับตัวละครยูโน่ถูกไหม
アスタとの決勝戦で使うつもりだった。
ยูโน่มันคงกระพันตียังไงก็ตีมันไม่ลดอ่ะ
不足はない。
มันต่างกันนะครับมันต่างกันแต่ถ้ายูโน่อยู่ตัวเดียวกับโซระอยู่ตัวเดียวโซระอาจพลิกเกมได้ดีกว่ายูโน่นะครับ
俺は俺のやり方でやらせてもらう。
เหตุผลเพราะว่าหลังจากมัน ulti แล้วแม่งแรงไงพอมันแรงเนี่ยมันสามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตายแล้วมันได้ turn พิเศษกลับไปโดยทันที ดังนั้นเนี่ยโซระยังไงผมก็มองว่า ถ้าตีอย่างนี้โซระดีกว่าไหมส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะก็เลยอยากจะสรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันว่า ควรมีทั้ง2ตัวนั่นแหละถ้าเอาแบบไม่ได้ผิดพลาดอะไรเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเอา2ดาวก่อนก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเหตุผลทำไมเพราะว่าตัวละครโซล่าเนี่ย2ดาวอ่ะ มันเรียกว่าให้ความเสียหาย 20% เพิ่มขึ้น กับศัตรูที่มีชีวิตรอดเช่นสมมุติว่าอันนี้ผมไม่รู้ผมแปลผิดหรือเปล่านะถ้ามีครบ4ชีวิตเลยแม่งตีแรงขึ้นเลย 80% โอเคป่ะอันนี้คือผมไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่าหรือว่าต้องตายก่อนนี่ไม่มั่นใจว่ะรอแปลไทยเข้าไทยอีกทีนึงแต่สรุปเป็นประมาณนี้ก่อนว่าตัวละครมัน มันควรที่จะต้อง <laughs> มันควรที่จะต้องมีอ่ะโอเคป่ะ ก็ยังไงก็ควรมีแหละโอเคเดี๋ยวผมบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยสำหรับตัวละครโซระเนาะเผื่อเพื่อนๆยังไม่ทราบนะครับ ก็คือว่าหลังจากเปิด turn มาหากเราเลือกปาร์ตี้ที่คนละสี ย้ำคนละสีในแต่ละตัวนี้ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพเนาะ เอาเป็นคนละสีอันนี้คือโซล่ามันเป็นธาตุมืดโอเคป่ะสมมติว่าเราเป็นอย่างเงี้ยน้ำเงินละแดงและเขียว โอเคไหม
明日の決勝戦でお前が何者か
แดงและเขียวเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นคนละสีอันนี้มืดนะอันนี้มืดนะมันจะทำให้ตนเองอ่ะคงกระพันใน
見せて。俺は俺のやり方でやらせてもらう。
turn แรก ได้ยินไม่ผิดนะใน turn แรกหมายความว่า turn แรกแม่งไม่ตายแม้ว่าไม่มีโนเอลช่วย มันก็ไม่ตายผมเลยย้ำไงว่ามันเป็นตัวละครที่มันไม่ต้องพึ่งใครเลยพอถึง turn ของมันก็ใช้ skill 2เพื่อปกป้องตนเองต่อจบหลังจากนั้นก็เล่นไปแบบชิวๆนั่นเองนะครับก็เลยมองว่าโซระมันน่าเล่นเนาะโอเคหลังจากที่บอกหมดแล้วว่ามาเมื่อไหร่แล้วกันเนื่องจากตอนนี้ต้องลุ้นเกก่อนว่ามาเมื่อไหร่นะครับถ้าเกมาสักกลางเดือนนี้หรือวันที่25นี้ยังไงก็มาบอกเลยว่ามาอยู่ range ประมาณนี้แหละถ้ามันมาหมายความว่าโซล่าก็คือ range เดียวกันครับ 15-25 เดือนหน้าโซล่ากำลังที่จะเข้าในเดือนหน้า หมายความว่าเกเสร็จอันดับต่อไปคือโซล่าที่เราจะต้องสุ่มกันนะครับเป็นป้ายต่อไปหลังจากเกเนาะก็เป็นไปได้ไม่อยากให้ข้ามไม่อยากให้พลาดกันนะเป็นประมาณนี้ละกันสรุปคือตรงนี้ มีทั้ง2ตัวจบไม่ต้องพูดเยอะ